นี่มาสอนการเชื่อมต่อจอย เล่นกับ iOS นะครับ เล่นกับ ppsspp ใน iPad หรือพวก iPhone อะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ มันเปิดให้โหลดใน Store ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องไปใช้วิธีการแบบดาวน์โหลดจากแอปข้างนอกมาให้วุ่นวายครับ ตอนนี้ ถูกต้องเรียบร้อยไม่ต้องไปเปิดระบบให้ยุ่งยากครับโหลดมาก็เปิดเล่นได้เลยนะครับ ก็โหลดเกม เลือกเกมที่เราโหลดมา ก็กดสตาร์ทไปเลยครับ ที่การตั้งค่าครับ ไปที่การควบคุมครับ ตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงนี่ตัวนี้ครับ ปุ่มลูกศรขึ้นแล้วก็กด ศรขึ้นนะครับ เลือกตรงนี้ ศรลงกดลง ตามเลย ซ้าย ขวา ตัว O X สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม กดตามเลยครับ สตาร์ทก็จะเป็นปุ่ม Option ตัวนี้ นี่กด สตาร์ท ไม่ได้เฮ คือ สตาร์ท Select อนาล็อก อ่า L ครับ ปุ่ม L L สอง L หนึ่ง แล้วจะเราใส่เลย มา นี่ก็จะเป็นอนาล็อกซ้ายครับ เลื่อนขึ้น อนาล็อกซ้ายเลื่อนลง อนาล็อกซ้ายไปทางซ้าย อนาล็อกซ้ายไปทางขวาโอเค เดี๋ยวก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วกดย้อนกลับ ชึบ ชึบ มาต่อ กดผิดเว้ย ไม่ กดผิด กดผิด อันนี้มันปุ่มซ้ำกันปรับใหม่ เปลี่ยนใหม่ถ้าเกิดใครใช้จอย เพ ย์ ทู เพ ย์ ห้า เนี่ยเอาเป็น Start เป็นตัวนี้ แล้ว Select เป็นตัวนี้จะดีกว่า Start Select ส่วน แอล หนึ่ง ก็เป็นตัวนี้ไปเลย อาร์ หนึ่ง น่าจะเป็นดีกว่า โหลดรอบ โอเค Start Select เราลองเทสดูได้ปุ่มตามนี้ ก็ทดสอบการใช้งานครับใช้ได้ปกติ ระวังอย่ากดตัวสองปุ่มนี้มันจะพลาด โอ้ย ก็ ประมาณนี้ครับการใช้งาน จอยกับ ppsspp ใน iPad